โอเค ตัวนี้ก็เบิกอะไรมาใส่แล้วนะครับ IC ตัวใหม่ resistor ตัวใหม่นะครับมีใส่เข้าไปแล้วนี่ แล้วก็มีต่อไฟผ่านหลอดไฟนะฮะตรงนี้100 วัตต์หลอด1หลอดนะ ขั้วเขียวเนี่ยนะฮะ100 วัตต์ ใส่ไปแล้วนะครับแต่ว่า ตัวนี้จะเป็นจุด33แทนนะฮะ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะฮะว่า ใส่แล้วยังมีปัญหาเรื่องไฟสวิงนะ เดี๋ยวดูอาการแล้วกัน ก็น่าจะเกิดจาก C filter ตัวนี้น่าจะมีปัญหาด้วยนะฮะ47 ไมโครเนี่ยฮะ400 โวลต์เนี่ยนะ น่าจะมีปัญหาด้วยไมโครแห้งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอดูอาการก่อนแล้วกัน เสียบปลั๊กให้ดูแล้วกัน คืออาการแรกๆเนี่ยเสียบปลั๊กจะยังไม่เป็นไรนะครับ ให้ดูอาการกัน เสียบไปแล้วนะครับ เสียบไปแล้วนะครับเนี่ยพอสักพักนะครับเนี่ย จะสวิงนะครับ หลอดจะสวิงเดี๋ยววัดดูแรงไฟเท่าไหร่ ไฟไม่นิ่งนะครับ200 207 208 207โอเค ตัดปลั๊กออกนะครับ แสดงว่าอาจจะเกิดจาก ตัว C filter นี่อาจจะมีปัญหานะครับไมโครแห้งนะครับ เดี๋ยวขอถอดดูกัน ถอดมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ฝั่งขั้วบวกนะครับจะมี เป็นคราบน้ำตาลน้ำตาลอยู่นะครับ การ spark หรือน่าจะเป็น ไมโครแห้งนะครับมีคงต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ แถบขาวนี่คือขั้วลบ ไม่มีแถบคือขั้วบวกนะครับอยู่ท่านี้ จะมาดูในกระเป๋าอะไรกันนะฮะ ค่านี้นะ47ไมโคร400โวลต์นะครับ ดูกล่องอะไรแล้วนะครับไม่มี มี22ไมโครนะครับ450โวลต์นะครับ โอเคมี2ตัวพอดี เดี๋ยวต่อขนานกันเอานะครับ บวกชนบวกลบเป็นลบนะครับก็จะได้ไมโครเพิ่มนะครับโวลต์เท่าเดิมนะครับ ก็ตัวนี้47ก็จะได้ประมาณ ที่44โวลต์นะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวเขาใส่แป๊บนึงนะครับ โอเคตัวนี้ก็มีใส่ไปแล้วนะครับนี่ L หน้านะตอนนี้ C โอเค กี่ละเดี๋ยวเสียบปลั๊กอีกทีนะครับ นี่นะรอบนี้เอาหลอดไฟมาคร่อมนะครับ มาคร่อมเลยเสียว ไอ C ไปอีกนะครับว่าเมื่อกี้ว่าอยู่ทำไม IC เสีย ว่าแล้วไปทั้งแถบนะครับ มันสวิงนี่เองนะครับ โอเคครับนี่เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ตรง C อีกทีนะครับ spark แล้วผม ไม่น่า spark แล้วนะ310 โวลต์นะครับ โอเค ดู ทางออกก่อนนะครับ ทางออกจ่ายหรือยัง ทำไมทางออกยังไม่จ่าย เดี๋ยวนะ มีปัญหาอะไรกันเนี่ยนะ โอเค เสียบอีกทีนะครับ สรุปจุดนี้จ่ายแล้วนะ ตรงที่เป็น feedback มาเนี่ย ตรงนี้นะ ตรงไดโอดตัวนี้ 16 โวลต์ ฝั่งนี้จ่ายแล้ว แต่ว่าฝั่งนี้ต้อง รอทำงานจาก opto แล้ว นี่จ่ายออกแต่ฝั่งนี้ยังไม่จ่าย เนี่ยต้องลองเสียบเข้าไปดูนะครับ แต่ว่าขดนี้จ่ายแล้วนะ เพราะว่ามันน่าจะเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ลองเสียบเข้าในระบบดูกัน โอเคไม่ได้นะครับเดี๋ยว น่าจะมีปัญหาเรื่องแอมป์ เสียบแล้วก็ไม่ได้ดีนะครับ สงสัยต้องไปเอา เป็น 63มาพอดีเอา 61 มานะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่อง C filter นะครับ C filter ด้วยที่มีปัญหาเมื่อกี้เลยทำให้มีปัญหานะครับ 0.39 ด้วย โอเค เดี๋ยวต้องเอา 47 ไมโคร 400 โวลต์ แล้วก็ IC ตัวใหม่อีกทีนะครับ โอเคติดตามตอนต่อไปครับ ดูแล้ววงจรก็ไม่มีอะไรวัดไม่มีอะไรช็อตนะ